ครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่นี่น้องเบิร์ทุกคู่ทุกคนสบายดีตอนเ้าุกคนนี่อยู่ไฮอยู่นาคือเกามือนอยังไม่ได้ไปทั้งหดาเด้อวันนี้นะวันนี้ไปปั่นเข่าวันนี้แต่ไปเกี่ยวเขายังน้อยหนึ่งไปซ้ำอีกซ้ำแล้วก็คนมาปั่นกันเบิร์เลยมันนี้นะประมาณหม่องสามร้อยไปมัดเนี่ยทุกคนนี่ไปหาเกี่ยวกันยังบ่หลายดอกยังประมาณได้บ่อสาสามสิบมัดเด็กทุกคนที่ยังไดิเกี่ยวนะก็เลยไปหาเกี่ยวเขากันมันนี้ฟังเพลงนี่ มีตูน่อยฟังไอยพ่อมมันจะงมวนนี่ของเขาขนว่านนี่นนิกะอันนี้ได้สองร้อยปลายเลยเนาะร้อยปลายร้อยปลายบ่สองร้อยดีกับตัวเกแก่คนนี้ดิแท้ประมาณสองสองร้อยปลายเห่อก่อนน้ำฝนก็มาเมันนี้เกี่ยวเขาเห่อน้อยหลายขนาด คือออกสเสด็ดก่อนเยิ่มร้อยสองร้อยปลายนี่คอยกู้ก้อนนั้นอีเด้ออ่าสองร้อยปลายงามเป็นงามคนเลยในโบสสิบปลายสอบ กับตัวพระได้หุบึน้นแน่ยประมาณได้อยู่ประมาณสามรอยกันได้กะยังเหลือแต่เขาเตีย้ยวนี้เขาเตี้ยเขากลางที่ยังนะสุกตัวเขาเลืองนี่เกี่ยวเบิดแล้วก็นยังเหลือแต่เขาเคียวก็ยังบ่หลายคน,นยถือว่าแล้วเลยหัวนาน้อยเดียวนามบ่หลายเนี่ยปีหนึ่งประมาณหกสิบเจ็ดสิบกระสอบนี่แหละนาค่ะพอได้กินอยู่กำลังกำลังเลืองไปเขาซองเมืองนี่นะ พลังเหลืองอะไรไกลเลยกลมหนักเลยจนหน้นก็ได้เกี่ยวเขาซองเมืองเธอว่าสำเร็จอันรอบสุดท้ายเขาเขียวเขาซองเมืองเลยนะเกี่ยวแล้วเธอว่าแล้วเลยยังเฮอเดียวนี่แหละเฮอเดียวก็บ,บิ๊กน่ทั้นี่นกะแป๊บหนึ่งก็แล้วเนี่ยนะโบกเกินนั้นกลัวสามสิบมัดได้ประมาณเนี้ยสามสิบแปดมัดนะแบบน กเป็นพวกเอาคัามคุณ เรียบร้อยคนถือว่าแร้วบเป็นทีบร้อยนะก็บิ่งหนึ่งีนบนเ็นเฮเราก็บิ้งหนึ่งแรแล้เราก็ไปมัดเขาตตเพราะเขาเขามาัดวันยังบม่เรวเถอะไปมัดเขาพอดีแดดๆจย่งหน่อยมันเสียงแหงจังหน่อยพาก,กันหุบขึ้นไปปั่นคนเลย เียบร้อยทุกคนเลยเถิงมัดเถิงขนแล้วเป็นทีบร้อยแบบน,นี้นะมีแต่แม่น้ำหวานที่เขาปลูกก่อนคนเลยอันนี้เขาจะเลือกสะกอนเขาปลูกนียอันนี้เลือกเขาเป็นเขาปนเขาผสมออกสะกอนนียพวกเขานี่เป็นเขาแนวพันุเขาเนียวหอมมะลิคนเลยนี่นพวกเขาปนเนี่ยเขาเอาเอาใส่ผสมกมันไม่ทีเป็นเขาแข็งคเน,นเี้เขาเปเขาแางยงา่ะเลือกสะกอนนี่ เม็ดมันี่เป็นเม็เดสีแดงเนาะเม็เดแดงด,ดำดซ้ำเนาะอันนี้เป็นเข้ามาแยง,งวาแล้วก็ข้าลูกซอดนี่นะอันนี้พามูแข็งเขานี่นะเขเลยเลือกออกซะก่อนี๋ยวค่อยเยียบว่แนวมันคน,นเไปเขาไปหาเนี่ยยุ่งนกินก็แบบน,นี้นะไปวานแหนองสะเนี่ยคนนี่กินได้บุกปากอะลองเบิรงคนนียบริบาลจักเถื่อวานลองเบิรงก่อน มีป่าบ่นี่ไม่ได้ปีนก็ตับบหุงเ่ยคนนียปล่อยยังไม่ได้ปล่อยหลายปลานนะปล่ยอยน้อยหนึง่งขี่ได้บุกบุกร้องบุก มีได้หอยหคนนี้หอยเกา่าเพราะหอยนี่เขียวเมียนไว้ใส่เบ็ดคนนงของเธอได้ขึ้นผูเอาเบ็ดไปใส่ยจะผู้จะด่านหลายได้หอยนะี่ ซีโตหหมานนะหมานแล้วหมานแล้วคนน,บบนี้นี่จะไปเจ็แลบบดนะบาทเดียวซีโตรอนห้รอบางยาบะถือบาทที่สองเรียบร้อยคนนี้แล้วป่าผู้ดีปิ้งคนนี้ เป็นไงไปเลยคนนะียมีแต่ปา่าพอดีประมาณทันนี้คนเนะลยป่าน้อยอยู่ประมาณมองซีนิวป่าคนเลยฟันซีนิวปา่วนนะปาซีโตกคนเลยพอพอดีเลยได้ป่าซีโต้จ้ะดับไฟก่อนคนเลยดับไ,ไฟเป็นทานหรือยังฟี ปีนฝากตับหูตอน,นง่ายๆนี่คน,นเลยได้แล้วกินเขากินน้ำแล้วจะพากันปั้นเขาคนนี้ซ้ำขอดอเนี่ยก็อีประมาณบบเกินกรนเยรมันสีฮามือได้เกี้ยวอีกคนเลยบบเกินซีฮามือประมาณสามสีมือได้เกี่ยวอีกคนเลยแต่ปั่นแล้วรอบนี้ชได้เป็นผู้นูก่อนคนเลยไปด่านกันไปชออหาเห็ดบดเพราะช่วงนี้เห็ดบดกำลังออกคนเลยหมูเรต้องหวังหมูคนเลยปล่อยให้มันออกแมเพ้ลูกไปเนะปยเพาทีมงานได้หลายแล้วกันมันนี่ เพื่อเจ้าของบูไดเอ็นคนนด้คนบูหมานหาอันนี้มันไปบ่เป็นนี่แหละเฮดบดเฮดเบ็ดเป็นนั่นเขนเดยหาปูหาปลาเนี่ยเนี่ยมันหาง่ายเขนเดย

นเลยปิ้งก่อนบันนี้ไปเราเป็นทานทิพย์ลอยเลย โอ้โจะแซ่แบมานคนในบานเน่กำลังไมทีเลย ตีปลาแล้วกับมาต่บมะุงคนนี่ให้แม่นาวานตํามันตังแทบถั่วก็ตับทั่วบถั่วกนี่ตับถั่วกับมะถั่วไม่ไมเท่ากันถั่วก็จะฝังใหญ่ๆถั่วกันเนาะโงังนงนันอันนี้มันอันนี้ต่บพิษหุ่งบนเง้เจียวให้หันหุ่งยนะตับมะุ่งหรือว่ามักละกอแหและ เดี๋ยวทีดีลอยเยที่ถ่าฝนพงลงเลยนะอะเอามาน้ำเสร็จเลย ต่ำตนมกท <Ooh. S 1> <ม>ั <uno> ่วทุกคนเลยดูนอเป็ดตะแซ่บจะมาคิดดิฟพ้อมนะเออปีนปลาดุกปีงปลาดุกพันพ้อมทุกคนเลยอ๋อโตมาเว้าว้าเว้าหนึ่งนะเอาปีงปลากระตับบุหงุ่นคนเลยเข้ากันค่ะมานี่เขาสวยเหมือนกันคนแซ่บๆนี่ดียวสวยแล้วจะลงไปปั้นเข่าหัละบัดนี่นะ ลูกันแม่เขาก็หิวข้าวอยนั่นแหละหิวข้าวเราจะก้อนเน่น่มงนี้ฉ่ำเลยยัไปดูกระตับงกสุดยอดเลยนี่ยเจะา่าจะมีเนาะผมจะเ่ข้าวราดกับคนด้ Ừ. Mà làm chưa thao đủ á ừ. Mà làm cái ừ. ừ. con <laughs> ร็จสำเร็จไปเข้าประมาณ400ไปหมัดก่อน,นได้เข้าประมาณ12เปาไว้ละแล้วเลยได้12สอบมีแต่เก็บขีสลุร้านแล้วก็ตาอีกบาทหนึ่งถือว่าสำเร็จก่อนเลย <ś la> เอ่าน้องคายลุ <c oughs> กก่อนเลยบัวได้ปานใด <c oughs> เจอเรียบร้อยทุกคนเลย เอาเข่าขึ้นรถขึ้นล่นลางรีบร้อยเลยเอ้ามีแต่เดินทางกลับหมดเลยมีแต่สำหรับคลิปนี้ก็ได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนผมขอขอบใจเบิร์ตทุกทุกคนขอบชมคลิปจนจบกันา,าคลิปหน้าเจอมัสดีบายสบายดี